สวัสดีค่ะ เจอกับหมอทรายค่ะ คลิปดูดวงประจำปี 2565 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนวันพฤหัสค่ะ คนพฤหัสมีเรื่องไหนที่คุณต้องรู้บ้างในปี 2515 ค่ะ กับหมอทรายนะคะ โดยไพ่ยิปซีค่ะ ไพ่จะบอกคุณแบบไหน มาดูดวงให้กับคนวันพฤหัสในปี 2565 กันสักหน่อยสิคะ เป็นยังไงบ้าง คนพฤหัสในปีนี้เป็นปีที่คุณแบบมีเสน่ห์มากเลยนะคะ เป็นปีที่คุณมีเสน่ห์มาก เนื้อหอมเป็นที่รักเป็นที่เมตตา แล้วคุณมีเรื่องราว มีจินตนาการ มีความฝัน มีความมโนเยอะมาก นั่นหมายความว่าคุณน่าจะมีเรื่องที่คุณอยากทำหลายอย่าง อยากได้หลายอย่าง อยากจะต้องการนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีความฝันละค่ะ เป็นปีที่มีความฝัน แล้วคุณก็เหมือนกับมันไม่ได้ทิ้งฝันนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็รู้สึกว่าคุณก็พยายามที่จะแบบรักษาความฝันของตัวเอง คือแบบเหมือนกับรู้สึกว่าอย่างน้อยมันต้องทำอะไรให้ได้สักอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยในสิ่งที่คิดไว้ในปีนี้เนาะ คุณก็สายฟาดฟันขึ้นนะคะ ฉะนั้นคุณจะดูแบบไม่กลัวไม่เกรงตรงไปตรงมาชัดเจนฉะฉานแล้วพร้อมฟาดค่ะ พร้อมฟาดค่ะ ใครอย่าสู้นะคะ วันพฤหัสปีนี้รู้สึกมาแรง มาแรงทีเดียว แล้วก็มีเรื่องของโซเชียล การทำสื่อทำโซเชียลเข้ามาเพิ่มเติมขึ้น แต่ว่าบางทีคุณก็รู้สึกแบบโอ้ไม่อยากไปไหนเลย อยู่นิ่งๆได้ไหม พักก่อนอะไรเงี้ย เป็นอารมณ์แบบขอพักสักแป๊บหนึ่ง ระวังสุขภาพ ระวังเรื่องอุบัติเหตุ แล้วก็เหตุการณ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นิดนึง อาจจะเป็นช่วงที่คุณนิ่งๆสักหน่อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีฝีมือนะ แล้วคุณทำได้ทุกอย่างเลย บางครั้งคุณก็แค่อยากรู้สึกว่าอยากพักหรืออยากหลบอยู่แบบนิ่งๆ อยู่กับหมากับแมวอะไรไป ไม่ได้อยากให้ มีใครมาวุ่นวายกับชีวิตคุณมาก บางครั้งคุณก็จะรู้สึกเป็นอารมณ์แบบอยากส่วนตัวหน่อย ค่อนข้างจะเป็นปีที่คุณมีความแบบจริงจังกับงานตัวเอง จริงจังกับความคิดตัวเองมากขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่ดูดุขึ้น ดูโตขึ้น แล้วก็ตรงมาตรงไปมากขึ้นนะคะ มันอาจจะนิ่งๆหน่อยเนาะในช่วงต้นปีมกราคมกุมภาเพราะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่บางทีมันเหมือนเซ็งๆอ่ะหนูก็ไม่ได้ยังใจนี่ก็ไม่ได้ยังใจ แต่ว่าก็ถามว่าโอเคไหมก็คือโอเคแหละ ก็คือยังดำเนินชีวิตได้ใช้ได้ แต่ว่าน่าจะไปเตือนเรื่องสุขภาพ แล้วก็การใช้ชีวิตมากกว่า เพราะว่าช่วงมกราคมกุมภาเป็นช่วงสุขภาพที่ต้องระวังทั้งในช่องท้องเอง กระดูกเอง ทางเดินหายใจ ร่างกาย แล้วก็เหมือนงานทุกอย่างมันยังนิ่งๆ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณอยากทำคุณยังไม่ได้ทำนะคะ แต่คุณก็จะต้องบู๊หลายๆอย่าง เพราะว่า หนึ่งคือมันเป็นช่วงเวลาที่ปีนี้คุณจะต้องแบบฟาดฟันกับการทำมาหากินกับการต่อสู้แข่งขัน ฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบบทุ่มเทจริงๆ แล้วก็ลุยจริงๆ มีอุปสรรคค่ะ ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นได้ ความหงุดหงิดมันเกิดขึ้นได้ คุณอาจจะต้องทำในส่วนที่บางทีคุณไม่ชอบหรอก แต่คุณก็ต้องทำอะไรเงี้ย จำเป็นจำยอมที่จะต้องรับมือรับทำ แต่ว่าการเงินจะดีมากนะ ยิ่งเข้าเดือนเมษายนนี่แบบโอ้โหบูมมากเมษาพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่แบบรับทรัพย์รับตังเงินเข้าได้ตังเพิ่มเงินเพิ่มขึ้น เรียกว่าเติบโต เรียกว่าร่ำรวยค่ะ ปีนี้คนรหัสในช่วงเมษาพฤษภามิถุนา กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวารวยยาวเลยค่ะตั้งแต่เมษาไปฉะนั้นการงานของคุณการเงินของคุณสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณลงมือต่อยอดเติบโตและเห็นผลและรับทรัพย์และร่ำรวยโดยเฉพาะเรื่องของรายได้นะคือเป็นกอบเป็นกำมากปีนี้รวยค่ะคนวันพฤหัสรวยนะคะ การเงินโดดเด่นอยู่แล้วเพราะว่ารับทรัพย์โชคลาภถ้าอยากเสี่ยงโชคก็จะเป็นช่วงเนี้ยเมษา กรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยที่จะเป็นช่วงโชคที่มีโชคแต่ปีนี้จริงๆได้โชคบ่อยๆได้เพราะว่าหนึ่งคือฝันแม่นและมีตัวเลขที่แบบคิดคำนวณอะไรตลอดเวลาฉะนั้นคนวันพฤหัสปีนี้ถ้าเสี่ยงโชคจุดธูปเลยนะจุดธูปได้เลขนะแล้วก็คิดเองเออเองนี่แหละก็คือได้เลข <laughs> จริงๆคือได้เลขและเสี่ยงโชคได้ เป็นอารมณ์นี้ความรักต้องบอกเลยว่ามัน คือด้วยความที่แบบดวงความรักของคนพฤหัสนะดวงแบบเนี้ยความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนกับคุณน่ะเนื้อหอมนะ คุณน่ะเนื้อหอมนะฉะนั้นคุณเป็นที่หมายปองต้องตานะคุณเป็นคนที่มีคนเข้ามานะแต่คุณไม่ได้ happy กับอะไรที่ใครมาเข้ามาหรอกเพราะว่าคุณเป็นคนที่ คือไม่ต้องยัดเยียดคุณอะเพราะว่าถ้าคุณชอบคือคุณชอบถ้าคุณไม่ก็คือไม่อยู่แล้วแล้วซึ่งคุณไม่ได้ชอบคนที่เข้ามาหาคุณแต่ว่าในส่วนของความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่อะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเหมือนกับบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นแล้วคุณก็ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นั้นไปค่ะมันเป็นแบบนิ่งๆไปมากกว่าเนาะ ถ้าเตือนก็น่าจะเตือนเรื่องสุขภาพเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องงานดีมากเรื่องสุขภาพไม่ค่อย work ดูแลตัวเองพักผ่อนให้เยอะๆนะคะแล้วในส่วนของการเสริมดวง คนวันพฤหัสปีนี้ในการเสริมดวงนะ ถ้ามีโอกาสนะคะการเขาเรียกสร้างพระพุทธรูปการเททองหล่อพระหล่อพุทธรูปการสร้างวัดสร้างวาสร้างโบสถ์วิหารอะไรก็ตามแต่ที่มีส่วนไปร่วมก่อสร้างทำไปเลยค่ะตรงนั้นมันจะยิ่งส่งเสริมและทำให้ดวงคุณดีขึ้น ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณไปไหว้พระนะคะไปไหว้พระที่เป็น พระพุทธรูปที่เป็นปางที่เป็นเขาเรียกว่ามหาจักรพรรดิปางที่เป็นลักษณะที่เป็นมหาจักรพรรดิไปไหว้พระพุทธรูปแบบนั้นจะส่งผลดีต่อดวงและจะส่งผลดีต่อ โชคชะตาของคุณทำให้คุณเหมือนมีพลังและก็รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ฉะนั้น โดยรวมเนี่ยง่ายๆของคนวันพฤหัสคือมันเป็นปีที่คุณมีความฝันมีหลายสิ่งที่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำนู่นนี่นั่น1 2 3 4อะไรเยอะแยะไปหมด คุณพยายามที่จะรักษาความฝันของคุณคืออย่างน้อยๆคุณรู้สึกว่าคุณต้องต่อยอดคือคุณต้องทำมันให้ได้ แต่มันอาจจะทำอะไรไม่ได้ในช่วงต้นปีแรกคือมกราคมกุมภาพันธ์มีนามันอาจจะยังทำอะไรไม่ได้เพราะคุณต้องทำในหน้าที่ของตัวเองไปก่อนแต่เดี๋ยวพอเป็นช่วงครึ่งปีหลังคุณน่าจะมีโอกาสขยับขยายและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจและเติบโตได้และอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปรวยมากนะคะรวยมากนะคะฉะนั้นให้ลงมือแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็ล่าฝันให้เต็มที่สิ่งไหนที่ยังไม่ทำลงเลยค่ะลองทำค่ะลอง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 จนมันได้ผลและเติบโตขึ้นค่ะต่อยอดขึ้นแน่นอนสำหรับคนวันพฤหัสนะคะโชคดีจริงๆ